มาเจอเขาอีกแล้ว นี่ค่ะ ขยันอีกแล้ว โอ้โห จะเอาไปไหนเนี่ย อ้าว ไปอีกแล้ว อ้าว ม้วน ม้วน เจ้ากระรอกสวนกล้วย <laughs> นู่น นู่นค่ะ ไวมาก นู่น ไปต้นเดิม โอ้โห เอ้า ไปต้นนั้นแล้ว แอบ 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 มีอีกตัวหนึ่งยังไม่ไปค่ะ มาแทะเหมือนกันน่ะ อยู่ในสวนกล้วยนี่ค่ะ เนี่ย วันนี้มาแทะสองตัว ตัวนี้กำลังหา อ๋อ ตัวนี้กินหน่อกล้วยอ่อน ไม่ได้มาแทะ ไม่ได้มาช่วยเขาแทะทำอะไรล่ะ <laughs> เอ้า ปิดแล้ว ตัวนี้ไม่นิ่งเลย ไม่นิ่งเลยค่ะ วิ่งไปวิ่งมานะ เห็นไหม ตัวนี้ไม่ได้แทะนี่เนาะ มาอยู่เป็นเพื่อนเขาเหรอ เอ๊ะ เอาตามมานี่เลย โอ้ ตัวนี้ดื้อ เนี่ย เนี่ย จะเอายังไง เอาอาหารให้ก็ไม่มา กระรอกสวนกล้วยค่ะวันนี้ เอา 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 <laughs> กลัวเอง เดี๋ยวตัวแม่ก็มา ตัวแม่ นั่น กลัวค่ะ กลัวนก กลัวนก นะ นะ มาแล้ว มาแล้ว แน่ ไวมาก โอ้โหไวแวบแวบแวบเลยค่ะ เนี่ย ไปหาแม่ทีนี้ แม่เขาอยู่แถวนี้ค่ะ รอแม่ รอแม่ <laughs> เอ้ยไปหาแม่ ไปหาแม่ นั่นไงอีกตัวหนึ่งค่ะ คือแม่เขาอ่ะ มาแทะกาบกล้วยที่นี่ เขาก็ตามมา ไปแล้ว ข้ามถนนแล้วนะ อือหือ รุ่นใหญ่ <laughs> รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ยังกลัวเลยค่ะ เยอะเกินไป รุ่นใหญ่รุ่นเล็ก